ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะผม สำหรับ EP นี้ทางช่อง ก็จะมาเปิดบูชา สุดยอดเครื่องรางหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เหรียญกลมหนุมานหมื่นหิน ที่ระลึกวาระบุญประทายข้าวเปลือกประจำปี 2568 วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม สำหรับเหรียญกลมหนุมานหมื่นหิน ผมได้ทำการจอง กับทางศูนย์จองไว้ตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม 2568 ที่ผ่านมานะครับผม ก็ถึงปัจจุบัน ก็ต้องบอกได้เลยว่าใช้เวลา ร่วม 2 เดือนครับผมที่จองไว้ครับผม แล้วก็ผมไม่ได้ทำการเปิดสั่งจองให้พี่ได้สั่งจองกัน นะครับผม ก็เนื่องจากว่า ผมเกรงว่า วัตถุมงคลจะมาถึงผมช้าก็ไม่อยากให้พี่ได้รอนานนะครับผมดังนั้น ในชุดนี้ ของที่เข้ามาก็ยังมาไม่ครบนะพี่นะ ก็ยังเหลืออีกอยู่ 8 ลุ้นครับผม เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างที่ผมบูชามาแล้วก็จะเปิดให้พี่ได้บูชากันวันนี้นะผม เรามาดูกันนะพี่นะว่าผมจองอะไรมาบ้างครับผม สำหรับเหรียญกลมหนุมานหมื่นหินผมจองรายการที่ 8.2 นะพี่นะรายการที่ 8.2 ตรงนี้เนื้อทองทิพย์ จำนวนการจัดสร้างรายการที่ 8.2 เนื้อทองทิพย์ จัดสร้างเพียงแค่ 3,599 เหรียญนะครับผมจองมาแค่ 2 เหรียญนะพี่นะจองได้แค่ 2 เหรียญ สำหรับเนื้อทองทิพย์ แต่เนื้อทองทิพย์ก็มีพี่ๆ FC จองมาแล้วนะพี่นะ ก็2เหรียญนี้ก็มีคนจองมาแล้ว สำหรับ รายการต่อไปก็จะเป็นรายการที่9ครับผมรายการที่9เนื้อทองแดง จำนวนการจัดสร้างเนื้อทองแดงก็สร้างเพียงแค่ 6,999 เหรียญนะครับผมจองมาทั้งหมด 24 เหรียญนะพี่นะสำหรับเนื้อทองแดง แต่ตอนนี้ของเข้ามาก็ยังไม่ครบนะครับผมก็จะเหลือ เนื้อทองทิพย์1แล้วก็เนื้อทองแดงอีก7ครับผมที่กำลังจะเข้ามานะคาดการณ์ว่าของจะเข้ามาครบ ทั้งหมดในอาทิตย์หน้าที่ถึงนี้นะครับผม สำหรับวัตถุมงคลเครื่องราง เหรียญกลมหนุมานหมื่นหินได้ทำการพุทธาภิเษกขึ้นในวันที่ 16 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับผม ณ โบสถ์มหาอุดวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ดีวันนี้ผมก็จะแกะรีวิวเนื้อทองแดงให้พี่ได้ชมหนึ่งลุ้นนะพี่นะ ผมจะแกะ รีวิวเนื้อทองแดงให้พี่ได้ชมกันหนึ่งลุ้น นะครับผม แล้วก็จะเปิดให้พี่ได้บูชากันนะ อันนี้เป็นตัวอย่างถ่ายจากเหรียญจริงนะพี่นะของเนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์บูชามาได้แค่2ลุ้นครับผมสวยงามมากครับพี่สำหรับเนื้อทองทิพย์นะ ทุกรายการนะพี่นะทุกรายการที่ผมแจ้งไป ทุกรายการจองที่ผมแจ้งไปเนี่ยจะมีรายการเซอร์ไพรส์จากผู้สร้างนะครับผมถ้าพี่เปิดมา ได้เนื้อทองทิพย์ที่นอกเหนือ จากลักษณะแบบนี้ก็แสดงว่าพี่ได้ รายการเซอร์ไพรส์นะพี่นะ เพราะว่ารายการที่ 8.2 ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์แบบนี้ครับผม สวยๆแบบนี้เลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูเนื้อทองแดงครับผม เนื้อทองแดงผมบูชามาทั้งหมด24ลุ้นนะพี่นะ24ลุ้นก็มีคนจองไปแล้ว8ลุ้น ก็จะเหลืออยู่นิดหน่อยครับผมเนื้อทองแดงก็จะมีให้พี่ๆได้ลุ้นกัน ลุ้นวันละสีนะพี่นะแล้วก็ลุ้นเลข ลุ้นวันละสีอย่างไรมาดูกันพี่นะ เนื้อทองแดงจะมีอยู่3สีนะพี่นะให้พี่ ในนี้ให้พี่ไปลุ้นเองว่าพี่จะได้ สีอะไรนะผมนะครับผม ก็จะมีสีออกเนื้อทองแดงมันปูแบบนี้แล้วก็ สีออกโทนสีเหลืองๆแบบนี้ครับผม แล้วก็ สีออกโทนสีใสๆแบบนี้ครับผม จะมีให้พี่ลุ้น3วันละสีแล้วก็ลุ้นเลขแล้วก็ลุ้นเซอร์ไพรส์นะผมสำหรับ รายการที่9เนื้อทองแดงครับผม มาดูตัวอย่างรายการที่9ครับผม อันนี้เป็นลักษณะของเนื้อทองแดงมันปูครับผมมันจะออก แล้วแต่พี่จะได้แบบไหนนะ เพราะว่ามันเป็นการพี่ต้องไปลุ้นเองครับผมว่าพี่จะได้สีอะไรครับผมสำหรับเนื้อทองแดงนะ แล้วก็มีรายการลุ้นจากผู้สร้างให้ด้วยครับผม นี่ลักษณะของสี ทองแดงมันปู อันนี้ลักษณะของสีออกโทนสีเหลืองๆหน่อยครับผม ก็ตามที่ผมแจ้งไปพี่ต้องไปลุ้นเองนะครับผมว่าพี่จะได้ หนุมานเหรียญกลมสีแบบไหนนะผม สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับผม ด้านหลังก็สวยงามครับผม ลักษณะสีที่3ก็จะออกโทนสีใสๆเป็นเนื้อทองแดงใสๆครับผมแบบนี้ แต่ก็สวยงามมากครับผมนี่ก็เป็นสุดยอดเครื่องราง ใน สายหลวงปู่มหาศิลาครับผมก็คือ หนุมาน ถอดแบบจากผ้ายันของปู่มหาศิลาผม ก็ต้องบอกได้เลยว่า นี่เป็นวัตถุมงคล อีกอย่างหนึ่งที่น่าเก็บและน่าสะสมเป็นอย่างมากนะครับผม ลักษณะตลับกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะผมนี่เป็นเนื้อทองทิพย์นะพี่นะรายการที่ 8.2 รายการที่ 8.2 ผมบูชามา ได้เพียงแค่2ลุ้น ก็มีพี่ๆ FC จองไว้แล้วนะผมทั้ง2ลุ้นดังนั้นใน EP นี้เนื้อทองทิพย์ ผมจะไม่ได้แกะรีวิวให้พี่ได้รับชมกันนะครับผม ผมจะได้แกะรีวิวเฉพาะ เนื้อทองแดงครับผม นี่ครับพี่เนื้อทองแดงลักษณะกล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ตลับกล่องสีแดงเป็นรายการที่9เนื้อทองแดงจำนวนการจัดสร้าง 6,999 เหรียญนะครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่า จัดสร้างน้อยมากครับผมจำนวนไม่เยอะ 6,999 เหรียญ ซีลเดิมๆนะครับผมพี่ต้องเอาไปลุ้นเองว่าพี่จะได้วันนะสีอะไร ก็ตามที่ผมแจ้งไปก็จะมี3สีให้ได้ลุ้นกันแล้วก็ ลุ้นเลขแล้วก็ลุ้นเซอร์ไพรส์ทุกรายการจะมีรายการลุ้นเซอร์ไพรส์จากผู้สร้างครับผม ลักษณะตลับกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ สวยงามมากผม ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะครับผม เนื้อทองแดง ได้ลุ้นวันละ3สี ก็ตามที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่ ตามที่ผมแจ้งไปนะพี่นะเนื้อทองแดงจะมีให้พี่ได้ลุ้นกัน3วันละสีก็คือ สีออกโทนเนื้อทองแดงมันปูแล้วก็ สีออกโทน สีเหลืองหน่อยแล้วก็ ออกโทน ใสๆครับผม ใสๆแนวคลาสสิกคลาสสิกครับผม ก็มี3วันละสีให้ได้ลุ้นกันแล้วก็ลุ้นเลขแล้วก็ลุ้นเซอร์ไพรส์จากทางผู้สร้างครับผม โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะมาเปิดให้พี่ได้บูชากันนะครับผมสำหรับเนื้อ ทองทิพย์ผมเปิดอยู่ให้พี่ได้บูชากัน680จัดส่งฟรีผมแต่เนื้อทองทิพย์ ก็มีพี่ FC บูชาไปแล้วผม แต่ตอนนี้ของยังเข้ามาไม่ครบนะพี่นะ ก็จะขาดอยู่8ลุ้นก็จะมีเนื้อทองทิพย์1เนื้อทองแดงอีก7ครับผมที่ยังเข้ามาไม่ครบ คาดว่าจะเข้ามาถึงผมภายในอาทิตย์หน้าครับผม สำหรับชุดนี้ผมก็จะเปิดให้พี่ได้บูชากันก็ตามที่ผมแจ้งไปเนื้อทองทิพย์ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงแค่ ลุ้นละ680จัดส่งฟรีนะผม แต่ยอดจองเนื้อทองทิพย์เต็มแล้วนะพี่นะ สำหรับเนื้อทองแดง ผมก็จะเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงแค่640จัดส่งฟรีนะครับผม เนื้อทองแดง ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงแค่640จัดส่งฟรีนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชา เหรียญกลมหนุมานหมื่นหินสุดยอดเครื่องรางแห่งยุคหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะผม เหรียญกลมหนุมานรุ่นนี้ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม ปลุกเสกในวันที่ 16 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาณโบสถ์มหาอุด วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม เป็นเหรียญที่ระลึก ในวาระบุญประทายข้าวเปลือกประจำปีพ.ศ. 2568 ของวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมแกะ รีวิวให้พี่ได้ชมกัน หนึ่งลุ้นนะพี่นะ ผมแกะเนื้อทองแดงให้พี่ได้ชมกันหนึ่งลุ้น ของรายการที่ 9 เนื้อทองแดง จำนวนการจัดสร้าง 6,999 เหรียญเท่านั้น พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะตอนนี้ยอดเนื้อทองแดงก็ยังมีให้พี่ได้บูชากันอยู่นะผมเพราะว่า ของก็ยังเข้ามายังไม่ครบ นะครับผม สำหรับเนื้อทองแดง ในชุดนี้ก็จะมีพี่จองไปแล้ว8ลุ้นก็จะเหลือให้พี่ได้บูชากันอยู่นิดหน่อยนะผมแล้วก็ ชุดที่2ก็กำลังจะเข้ามานะครับผม เดี๋ยวผมแกะรีวิวให้พี่ดูสัก หนึ่งลุ้นนะพี่นะสำหรับเนื้อทองแดง มาเรามาดูกันพี่ว่าผมจะได้บรรณะสีอะไรนะผมแกะออกมาจะได้สีอะไรเพราะว่าเนื้อทองแดง ก็มีให้ลุ้นในวันละ3สีนะครับผมแล้วก็ลุ้นเซอร์ไพรส์ลุ้นเลขครับผม สำหรับเนื้อทองแดงผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียง ลุ้นละ640จัดส่งฟรีนะครับผม พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาเนื้อ ทองแดงเหรียญกลมหนุมานหมื่นหิน ที่ระลึกวาระบุญประทายข้าวเปลือก วัดพระธาตุหมื่นหิน ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เรามาดูกันพี่ หนึ่งสองสามผมจะได้สีอะไรเอ่ยป๊าบเข้าให้ โอ้โห ว่าแล้วไงครับผม ที่ผมแกะออกมาได้รายการพิเศษครับผม โอ้โห โชคดีมากครับพี่ รายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์นะพี่นะ ผมแกะออกมาได้รายการพิเศษครับผม ได้เหรียญเซอร์ไพรส์นะพี่นะ เห็นไหมครับพี่ที่ผมแกะออกมาได้ ก็จะแตกต่างจาก เหรียญกลมหนุมานที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่ครับผมก็จะมีแบบสามวรรณสีลักษณะหน้า องค์หนุมานก็จะเป็นแบบนี้นะผมแต่เหรียญที่ผมแกะออกมาก็จะเป็น นี่เขาเรียกว่ารายการเซอร์ไพรส์นะพี่นะ เป็นลักษณะ หนุมานหันข้างลายเส้นนะผม หาวเป็นดาวเป็นเดือน สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับ นี่เหรียญที่ผมแกะออกมานะ โอ้ยสวยงามมากครับผม ขนาดเหรียญก็จะใหญ่กว่าเหรียญ10นิดหน่อยนะผม ด้านหลัง ต่อโค้ดนะ แล้วก็รันเลขครับผมรันเลขโค้ด6677สุดจัดประหลัดบอกครับผม ก็จะเป็นสุดยอด เครื่องรางนะพี่นะหนุมานหมื่นหิน ก็หนุมานก็ถอดแบบมาจาก หนุมานที่อยู่ในผ้ายันหลวงปู่มาศิลาครับผม หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนหางเจ็ดขดนะครับผม แกะออกมาได้รายการเซอร์ไพรส์พี่นะ ลักษณะเหรียญ เป็นออกเหรียญเนื้อทองแดงใสๆครับผม สำหรับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาเหรียญนี้นะก็สามารถติดต่อเข้ามา ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปนะครับผมนี่เป็นรายการเซอร์ไพรส์นะพี่นะ พี่ดูลักษณะของ ถ้าเหรียญทั่วไปเหรียญกลมหนุมานทั่วไปจะเป็นแบบนี้ลักษณะหน้าเหรียญกลมหนุมานจะเป็นแบบนี้ครับผม แต่เหรียญที่ผมแกะออกมา เป็นไงครับผม สวยงามมากครับพี่ สุดจัดประหลัดบอกครับผม ได้รายการเซอร์ไพรส์ เหรียญกลมหนุมานหมื่นหิน ในวาระ ที่ระลึกบุญประทายข้าวเปลือกครับผม สำหรับ ตอนนี้ยอด เนื้อทองทิพย์ก็ มีพี่ FC จองเต็มแล้วนะครับผม ก็จะเหลือจะเพียงแค่ เนื้อทองแดงนะพี่นะเนื้อทองแดง มีให้พี่ได้ลุ้นกันอยู่นะครับผม ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงลุ้นละ640จัดส่งฟรีนะครับผมสำหรับเนื้อทองแดงนะ เนื้อทองแดงก็จะมีให้ลุ้น เซอร์ไพรส์มากมายครับผม ลุ้นเซอร์ไพรส์ลุ้นวรรณสีแล้วก็ ลุ้นเลขครับผม โอเคนะพี่ ยังไงผมก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ